ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ผลสะเทือนจากการปรับครม.รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐก็ต้องบอกนะครับว่าผลสะเทือนในการปรับครม.เนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าโควต้าของแต่ละพรรคเนี่ยมันก็เป็นโควต้าตามนั้นแต่ผลสะเทือนเนี่ยน่าจะสะเทือนในพรรคแต่ละพรรคเองเพราะแน่นอนครับในพรรคแต่ละพรรคก็มีการแย่งกันมีการแข่งแย่งกันเพื่อจะไปได้นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยต่างๆอย่างที่บอกว่ารัฐบาลนี้นะครับตำแหน่งรัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าแต่เป็นการเพื่อนะครับผลประโยชน์ของพวกพ้องหรือเปล่าตามที่เราเห็นประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจกันเอาเองครับแต่ก็มีการวิเคราะห์เอาไว้แบบนี้ครับผลสะเทือนจากการปรับครม.รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ความปรารถนาที่จะปรับครม.ภายในวงจำกัดภายในกรอบแคบเพื่อสนองเป้าหมายอันแจ่มชัดของรัฐบาลและของพรรคการเมืองและการสร้างผลกระทบให้น้อยที่สุดคือความปรารถนาสูงสุด ไม่ว่าจะมองจากนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้ารัฐบาลไม่ว่าจะมองจากรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคร่วมรัฐบาลแต่เมื่อขยับตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็ย่อมมีผลข้างเคียงตัวอย่างก็คือเมื่อมีความต้องการให้นายพิชัยชุนหวนิชได้บทบาทเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมกับนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง จึงจำเป็นนะจึงจำเป็นนะครับไม่เพียง แต่ต้องย้ายรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงการคลังนะครับคนเดิมออกนะครับหากแต่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคนหนึ่งนะครับก็จะต้องมีการเปลี่ยน การย้ายนายเศรษฐาทวีสินออกจากกระทรวงการคลังอาจจะมิได้เป็นปัญหามากนักเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วเป็นความรับผิดชอบของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วแต่ในเมื่อตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นคนของพรรคอื่นพื้นที่ตรงนี้จึงเพิ่มความละเอียดอ่อนเนื่องจากพรรคการเมืองนั้นก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติในการเคลื่อนไหวอันนำไปสู่การปรับครม.ครั้งนี้จึงน่าสังเกตว่ามีชื่อของรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติสองคนตกอยู่ในเป้าหมายที่จะต้องถูกปรับออก หนึ่ง ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับหนึ่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงต้องถามพรรครวมไทยสร้างชาติว่าจะจัดการอย่างไรตรงนี้เองที่บุคคลหนึ่งนะครับผู้ ที่อยู่ในสถานะเป็นผู้จัดการไม่ว่าจะเป็นของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นพรรคของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะเป็นของพรรคพลังประชารัฐจะต้องหารือกัน ด้านหนึ่งอาจสัมผัสได้ถึงความเงียบของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ตกเป็นเป้าแต่ด้านหนึ่งก็ปรากฏความเคลื่อนไหวตามมาคำถามที่ว่านายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยจะจัดการความเคลื่อนไหวนี้อย่างไรจะดำเนินการได้อย่างราบรื่นสายตาจึงมิได้มองไปยังพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแต่ยังมองไปยังพรรครวมไทยสร้างชาติและยังมองไปยังพรรคพลังประชารัฐ โดยหลักการต้องการให้ทุกอย่างใช้เวลาสั้นที่สุดและกระชับที่สุด เพราะยิ่งปล่อยให้เนิ่นนานก็จะปรากฏปฏิกิริยาอย่างที่เห็นผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขผ่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มองจากพรรคเพื่อไทย อาจจะจัดการได้อย่างราบรื่นแต่พรรคนะครับรวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐจะจัดการได้ราบรื่นหรือไม่นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ถ้าการขยับแบบนี้มันก็จะกลับไปกระทบกับโควต้าของพรรคอื่นก็ต้องมีการขยับนะครับ รัฐมนตรีช่วยนะครับของพรรคอื่นไปนะครับแน่นอนครับว่าตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับตอนนี้ยังเป็นของพรรคเพื่อไทยแน่นอนครับเอาคนของพรรคเพื่อไทยมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่รัฐมนตรีช่วยนะครับถ้าจะเอารัฐมนตรีช่วยของพรรคเพื่อไทยเข้ามาก็ต้องเอารัฐมนตรีช่วยของพรรคร่วมรัฐบาลขยับออกไปซึ่งแน่นอนครับขยับออกไปขยับไปไหนขยับไปที่ใดอะไรยังไงก็คงจะต้องไอ้นี่กันเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับคือนั่งร้านนะครับของรัฐบาลเดิม นะครับของรัฐบาลเดิมหรือพรรคเพื่อไทยอาจจะคิดว่าเฮ้ยพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีเดี๋ยวฉันเอาพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมก็ได้หรือจะคิดแบบนั้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันครับว่าอะไรเกิดขึ้นสถานการณ์การเมืองอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักเรื่องนี้มันจะไม่เป็นประเด็นมันจะสามารถราบรื่นได้และมันไปได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเอาผลประโยชน์ของพวกพ้องเป็นหลักของตนเองเป็นหลักของพรรคตัวเองเป็นหลักสุดท้ายแล้วก็ต้องทะเลาะกันเรื่องของการแย่งตำแหน่ง เพราะอะไรครับเพราะไม่ว่าใครจะมีผลงานหรือไม่มีผลงานใครจะมีความสามารถหรือไม่มีความสามารถไม่รู้แต่ขอให้ผลประโยชน์ลงตัว คุยกันเรื่องผลประโยชน์แล้วลงตัวได้ทุกอย่างก็จะราบรื่น ถ้าเป็นแบบนี้คำถามคือประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากการปรับครม.แบบนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากครม.อย่างนี้ ประชาชนต้องคนติดตามกันครับเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับผมผมไม่ได้มองนะว่ารัฐบาลไหนไปนะแต่วันนี้รัฐบาลนี้ มา สร้างผลงานให้เห็นสร้างผลงานให้เด่นชัดแน่นอนครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าผมเนี่ยเองไงไม่ได้เชียร์รัฐบาลเลยก็ผมบอกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องเชียร์ถ้ารัฐบาลทำดีก็โอเคก็ดีอยู่แล้วแต่รัฐบาลตรงไหนที่ยังไม่ได้ทำมีข้อพิรุธมีข้อสงสัยกำลังโกหกประชาชนกำลังตอแหลประชาชนผมก็เอาข้อมูลจริงออกมาเปิดเผยแค่นั้นเองครับหลักการง่ายๆอย่าให้นักการเมืองหลอกครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ